สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินซีฟู้ดที่ตลาดลานโพนาเกลือพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ ร้านแรกที่เรามาจัดก็คือร้านหมึกไข่ย่าง เจ้านี้นะคะน้ำจิ้มแซ่บมากค่ะทุกคน ส่วนหมึกไข่ของเขานะคะตัวอวบอ้วนค่ะอย่างอันนี้ตัวละสี่สิบกัดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอไข่เน้นๆเลย
ไข่นั้นเลย
และจากนั้นนะคะเราก็เดินเข้ามาในตลาดกันต่อค่ะ
อันนี้นะคะ กุ้งมังกรแบบเป็นๆเลย สองตัวห้าร้อย เป็นกุ้งมังกรระนองใช่ไหมคะ
วันนี้นะคะแพรก็เลยจัดกุ้งมังกรไปย่างเนยเลยค่ะ ส่วนข้างๆกันนะคะจะเป็นหอยนางรมตราดกับหอยนางรมสุราษฎร์ วันนี้นะคะแพรจัดเป็นหอยนางรมสุราษฎร์ตัวโตๆอวบๆค่ะ แล้วก็ขอให้เขาแกะให้เลย
โอ้ย ตัวใหญ่ๆอวบๆนะคะ
แล้วพอได้หอยนางรมมาแล้วนะคะ นี่ก็รีบเอามาทานก่อนเลยค่ะ จัดให้พี่สาวเปิดก่อนหนึ่งตัว บอกเลยว่าใหญ่คับปากค่ะ
อันนี้นะคะ เป็นหอยหวานแท้นะคะ ให้สังเกตที่ลายนะ อันนี้เป็นหอยจุ๊บแจงนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหอยชักตีนแบบเป็นๆเลย ยังไม่ตายนะทุกคนดูสิ
หลังจากที่เดินมาสักพักนะคะ ก็สังเกตว่าหอยที่ตลาดเยอะมากค่ะ มีทั้งแบบเป็นแบบตาย อย่างอันนี้เป็นหอยเชลล์แบบกล่อง
อันนี้ก็จัดกุ้งมาโลนึงด้วยนะคะ
ส่วนพวกกุ้งในตลาดนะคะ ก็เยอะมากค่ะ มีทั้งกุ้งขาวนะคะ ส่วนอันนี้เป็นกุ้งก้ามกรามแบบเป็นๆ กุ้งลายเสือก็มีนะคะ หรือแม้แต่กุ้งฝอยตัวเล็กก็มีค่ะ
กุ้งฝอยสดๆตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะ เป็นหอยแครงค่ะมีหลายขนาด
อันนี้นะคะ หอยแครงเป็นๆว้ายกระพงขาวแบบเป็นๆนะคะ ตัวละร้อยกว่าเองถูกมาก ปลากระพงขาวแบบตายแล้วก็มีนะคะ อันนี้ตัวละร้อยห้าสิบ ตัวไม่เล็กเลยนะ
แล้ววันนี้นะคะ แพรก็จัดปลากระพงเป็นๆมาหนึ่งตัวค่ะ ที่ร้านก็จะมีบริการขูดเกล็ดแล้วก็เอาเหงือกออกให้นะคะ
ส่วนอันนี้นะคะ เป็นไข่ปลาเรียวเซียวหรือไข่ปลาริวกิวค่ะ พวงแน่นๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นหมึกสายแบบเป็นๆนะคะ น้องก็จะนอนอยู่ในโหลแบบนี้
ซึ่งใครจะรับกี่ตัวนะคะ ก็สั่งให้พ่อค้าจัดการจับออกมาให้ได้เลยค่ะ
กั้งสดๆเป็นๆเลยค่ะ ดูสิ
ส่วนทางด้านนี้นะคะ เป็นปูม้าแบบเป็นๆค่ะ
ปูม้ากล่องละร้อยก็มีนะคะ
ส่วนอันนี้นะคะ เป็นกั้งกองละร้อย พวกหอยนางรมแบบเป็นถุงๆก็มีนะคะ หรือจะสั่งเป็นพวกกั้งปูไข่หรือปูม้าแกะแบบนี้เขาก็จะมีแบบใส่กล่องให้ค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นพวกซีฟู้ดดองซีอิ๊วกับดองน้ำปลาค่ะ มีทั้งแซลมอน กุ้ง กั้ง ปูไข่นะคะ อย่างอันนี้เป็นปูม้าค่ะ เขาก็จะโชว์ไข่แบบนี้เลยนะ
ส่วนกล่องนี้นะคะ จะเป็นกั้งไข่ค่ะ ส่วนหอยเม่นไทยเราไม่ได้ซื้อมานะคะ
เนื้อกรรเชียงปูค่ะ เป็นก้อนๆเลย ส่วนอันนี้เป็นไข่ปู เนื้อปูแกะก็มีนะคะ เป็นแบบนี้ ทอดมันก็มีนะคะ อันขาวๆนี้จะเป็นแบบผสมเนื้อปูค่ะ อันนี้นะคะ เป็นเอ็นหอยจอบค่ะ ถุงนึงให้ค่อนข้างเยอะเลยนะ แบบนี้เลย
รอบนี้แพรมาวันอาทิตย์นะคะ คนก็จะเยอะเป็นพิเศษค่ะ
แล้วตรงท้ายตลาดนะคะ เขาจะมีห้องบริการนั่งทานด้วยค่ะ คนละห้าสิบนะคะ ก็จะเป็นห้องแอร์ แล้วก็มีโต๊ะ แล้วก็มีพวกบริการปิ้งย่างให้ด้วยค่ะ พอซื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาให้ร้านปรุงแบบนี้เลยค่ะ วันนี้พาเลือกเป็นร้านแม่เชียนนะคะ เขาก็จะมีนึ่งย่างผัดทำเมนูให้ค่ะ และที่หน้าร้านนะคะ เขาก็จะมีอาหารขายเป็นกล่องๆด้วยค่ะ แล้วก็พวกข้าวผัดปูนะคะ
เวลาสั่งนะคะ ก็แค่ยื่นเมนูให้ค่ะ แล้วก็แจ้งเมนูที่อยากให้ทำได้เลย และที่หน้าร้านนะคะ เขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดขายด้วยค่ะ นี่ก็จัดซีฟู้ดมา แล้วก็จัดปูม้าแกะมาเพิ่ม และในระหว่างที่รออาหารนะคะ เราก็ไปหาอะไรกินต่อ
หมึกไข่ย่างใบตองค่ะ ทุกคนน่ากินมาก
ที่ร้านนะคะเขาก็จะเอาหมึกไข่มาสับเป็นชิ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ห่อใบตองแล้วก็พับนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเสียบไม้ย่าง
น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ราดลงไปฉ่ำๆนี่นะคะ ไข่หมึกย่าง อื้อหือ
ส่วนอันนี้นะคะเป็นขนมครกแม่บุหรั่นค่ะอยากจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากเพราะว่าขอบขนมครกเขากรอบมากๆนะคะ ส่วนข้างในก็จะเป็นไส้กะทิรสชาติหวานมัน ส่วนไส้ก็จะมีไส้เผือกกับข้าวโพดเป็นแบบรวมไส้ไม่สามารถเลือกไส้ได้นะคะ ซึ่งขนมครกตัวนี้นะคะ สั่งแล้วแนะนำให้ทานเลยค่ะ จะได้กรอบๆนะคะ
นี่นะคะ ขนมครกดูกรอบมาก อืม แป้งกรอบมาก ข้างในกะทิแบบหวานมันสุดๆ ขนมกล่องไม้ขีดก็มีนะคะ มีหลายไส้เลยของเจ้านี้
อันนี้กำลังฉีกนะคะ เป็นไส้สังขยาใบเตยค่ะ รสชาติหวานมันดีเลยนะคะ
อืม นุ่มมาก
แล้วพอกินขนมเสร็จนะคะ อาหารที่เราสั่งเอาไว้ก็ได้แล้วค่ะ นี่ก็รีบขนอาหารทั้งหมดนะคะ กลับมากินที่บ้านเลยค่ะ แต่ว่าใครจะสั่งเรานั่งทานที่ตลาดก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่สะดวก
อันนี้นะคะก็คืออาหารที่เราได้มาทั้งหมดค่ะ ตอนนี้น้ำจิ้มพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลย นี่นะคะ เป็นกุ้งมังกรย่างเนยนะคะ จิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆนะคะ อื้อหือ ปูม้าแกะ จิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆ อื้อหือ หวานมาก ตัวนี้นะคะ เป็นปลากระพง แล้วก็ให้ร้านทอดให้ค่ะ แล้วเขาก็ให้น้ำปลามาด้วย แล้วก็น้ำปลาที่เขาให้มานะคะ ราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นเนื้อปลาทอดค่ะ สีเหลืองทองน่ากินมาก แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปนะคะ เนื้อปลาฟูๆหวานมาก
อืม
ส่วนอันนี้เป็นหอยหวานที่เราสั่งลวกไว้นะคะ
อืม ตัวโตเลย
จิ้มน้ำจิ้มนิดนึงพอเป็นพิธีค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเข้าปากได้เลย ส่วนหอยแครงนะคะ แพรใช้ที่แกะหอยที่บ้านแกะค่ะ เสร็จแล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปช่ำๆ เสิร์ฟเล่นหอยนิดนึง
ส่วนนี้นะคะ เป็นกุ้งนึ่งค่ะ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะ อืม หวานกรอบ
ใครชอบซีฟู้ดก็ลองไปจัดกันดูนะคะ